ราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็คุยกันเรื่องการเลิกพรกฉุกเฉินและการยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับ ทำไมวันนี้ถึงย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับถ้าหลายคนดูเวลาผมจัดรายการ Wake Up หรือ Overview เนี่ยจะสังเกตว่าผมไม่ค่อยพูดเรื่องพวกนี้เยอะ นะครับเพราะว่าผมก็รู้สึกว่าผมก็เบื่อการเถียงเรื่องนี้นะครับว่า ควรจะเลิกเรื่องนี้ตอนไหนนะครับบางคนก็บอกว่าเฮ้ยต้องเลิกได้แล้วประชาชนจะได้แสดงออกอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่อยากไปเถียงเรื่องการเมืองแบบนี้แต่ว่าผมคิดว่าวันนี้มันถึงจุดที่จะต้องยกเลิกจริงๆเพราะว่าหลักฐานแวดล้อมทุกอย่างมันมัดตัวหมดแล้วว่ารัฐบาลใช้พรกฉุกเฉินเพื่ออำนาจนายกเอง นะครับผมทุกคนรู้ว่าผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจนะครับผมไม่โกหกนะครับผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจแต่เหตุผมที่บอกผมบอกว่าพรกฉุกเฉินต้องหยุดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมไม่เห็นด้วยกับการยึดอำนาจ แต่เพราะผมเชื่อว่าทั้งประเทศเนี่ยนะครับ การเขียนกฎหมายของประเทศไม่ควรใช้เพื่อคนคนเดียว ถ้าประเทศนี้มีเหตุฉุกเฉินจริงๆพลเอกประยุทธ์ประกาศเนี่ยไม่ว่าเลย แต่ตอนนี้มันไม่มีเหตุฉุกเฉินอะไร แล้วประเทศเราไม่ควรจะเป็นประเทศที่ใช้กฎหมายเพียงเพื่อคนคนเดียว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยให้ประเทศเรา ถูกใช้กฎหมายโดยคนคนเดียว เท่ากับคนในประเทศเนี่ยกลายเป็นทาสของคนคนเดียวแล้วผมเชื่อว่าคนไทยไม่อยากเป็นแบบนั้น นะครับพลเอกประยุทธ์จะดีจะชั่วยังไงก็ตามแต่เนี่ยแต่การเขียนกฎหมายการใช้กฎหมายเพียงเพื่ออำนาจของคนคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้ ต้องไม่ทำนะครับต้องไม่ทำ ถ้าทำอีกหน่อยก็เสพติดอำนาจแล้วอีกหน่อยก็จะเข้าสู่การเป็นทรราช ทรราชคืออะไรทรราชคือผู้นำที่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือรับใช้อำนาจตัวเองถ้าผู้นำคนไหนใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือรับใช้อำนาจตัวเองแปลว่าผู้นำคนนั้นเหยียบย่ำระบบกฎหมาย แปลว่าผู้นำคนนั้นทำลายหลักนิติธรรมทำลายหลักนิติรัฐแล้วเราต้องไม่ปล่อยให้คนแบบนั้นเป็นผู้นำประเทศไทย นะครับ ถ้าพลเอกประยุทธ์ ใช้อำนาจแบบปกติพรกฉุกเฉินไม่จำเป็นเลย นะครับใช้กฎหมายควบคุมโรคเนี่ยตอนนี้ทุกคนเห็นภาพตรงกันว่ามันใช้ได้แล้วโรคมันเบาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลักการเป็นแบบนี้นะครับหนึ่งก็คือพรกฉุกเฉินทำให้คนเดือดร้อนผมไม่ได้พูดถึงพวกอยากชุมนุม แต่คนทั่วไปเขาเดือดร้อนพรกฉุกเฉินนำไปสู่การทำเคอร์ฟิว คนขับแท็กซี่เดือดร้อนคนขายอาหารเดือดร้อนร้านค้าตามห้างเดือดร้อน แล้วเดี๋ยวมันจะมีการตกงานและลอกใหญ่แล้วน้ำหน้าอย่างรัฐบาลนี้เราจะดูแลประชาชนได้ ย้ำนะครับวันนี้วันที่25มีนาเนี่ยปิดกิจการตั้งแต่18มีนา วันนี้25พฤษภาปิดกิจการตั้งแต่18มีนา นะครับรัฐบาลยังเยียวยาประชาชนไม่ครบเลย เข้าเดือนที่3ของการปิดงานยังเยียวยาประชาชนไม่ครบยังจ่ายเงินประชาชนไม่จบแล้วถ้าเศรษฐกิจพังต่อหลังจากครบ3เดือนย้ำนะครับนึกถึงเหตุการณ์แบบนี้ไว้นะครับถ้าครบ3เดือนเงินเยียวยาจ่ายแล้วแต่เศรษฐกิจพังต่อ รัฐบาลมีปัญญาดูแลประชาชนไหม ผมถามผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ ท่านมองไปยัง นายกรัฐมนตรี ท่านมองไปยังคุณสมคิดท่านมองไปยังพลเอกประวิตรคุณอุตมะถ้า มิถุนายน เศรษฐกิจไทยไม่ฟื้น มีการตกงานเกิดขึ้น รัฐบาลแบบนี้ หัวหน้าทีมเศรษฐกิจแบบนี้มีความสามารถดูแลเราไหม นะครับผมไม่ตอบออกมาเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นการชี้นำแต่ผมเชื่อว่ารู้อยู่แก่ใจว่าคิดอะไรกันอยู่ เงินเยียวยาของรัฐบาลจ่ายไป3เดือนเนี่ยตอนนี้ยังจ่ายไม่ครบคำถามที่ผมจะชวนคิดก็คือแล้วถ้าพอจ่ายครบ3เดือนแล้วเศรษฐกิจพังล่ะ รัฐบาลมีเงินจ่ายต่ออีกไหม ไอ้ที่จะกู้ 1.9 ล้านล้านที่จะเข้าสภาเนี่ยคือสำหรับ3เดือนนะครับ แล้วถ้า3เดือนไม่ฟื้นล่ะ แล้วถ้ายังมีคนตกงานอยู่ล่ะ ตอนนี้แค่3เดือนยังจ่ายเงินกันไม่ครบนะครับ แล้วถ้าเดือนที่4ยังมีคนตกงานอยู่อ่ะแล้วรัฐบาลไม่มีเงินจ่ายเยียวยา รับเงินจากคลัง16ล้านคนนะครับ รับเงินจากเกษตรอีก8ล้านคน24ล้านคน ถ้าเศรษฐกิจพังแล้วรัฐบาลไม่มีปัญญาจ่ายเดือนที่4ชิบหายนะครับ คน24ล้านคนไม่มีจะกินชิบหายนะครับ ย้ำนะครับชิบหายนะครับ24ล้านคน แล้วท่านคิดเหรอว่าพลเอกประยุทธ์จะมีปัญญาดูแลประชาชนขนาดนั้นได้ ไอ้แค่3เดือนเนี่ยยังแบบแทบจะตายกันเลยกว่าจะได้เงินครบณเวลานี้ประกันสังคมก็ไม่ได้เงินจากรัฐบาลสักบาทณเวลานี้เกษตรกรจำนวนมากก็ไม่ได้เงินจากรัฐบาลก็ยังเป็นปัญหาอยู่ คนมีสิทธิ์ได้เงินจากคลังอีก1.7 ล้านเนี่ยก็ยังไม่ได้เงินมันก็เป็นปัญหาอยู่ แล้วถ้าถึงเดือนที่4ที่ปิดงานเนี่ยนะพรกฉุกเฉินครบ4เดือน แล้วเศรษฐกิจไม่ฟื้นนะ นรกรอแล้วนะครับตอนนั้น นะครับนรกรอนะครับตอนนั้นตัวใครตัวมันแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ทุกท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook นะครับผมพิมพ์ ช่องผมใน YouTube ให้ทุกท่านกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะพิมพ์ช่องผมไปในทางแชทของ Facebook นะครับให้ทุกท่านช่วยกันกดติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับใครที่ดูอยู่ทาง Facebook นะครับอย่าลืมมาตามกันทาง YouTube นะครับ วันนี้ก็ เป็นแบบนี้นะครับทีนี้เหตุผลที่ทำไมวันนี้ผมถึงสรุปว่าเราต้องเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เลิกใช้พรกฉุกเฉินเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นก็เลิกใช้พรกฉุกเฉินแล้ว ผมพูดเรื่องญี่ปุ่นเพราะอะไรเพราะว่าผมจำได้ว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์โดยเฉพาะคุณหมอทวีสินเนี่ยสบคเนี่ย นะครับทุกครั้งที่จะมีการ ใช้พรกฉุกเฉินจะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉินเนี่ย มักจะอ้าง หลายๆประเทศ โดยเฉพาะญี่ปุ่น ว่าญี่ปุ่นก็ยังมีการใช้พรกฉุกเฉินซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมอทวีสินกับสบคชอบอ้างญี่ปุ่นมีอะไรกับญี่ปุ่นนักหนาผมไม่ทราบนะครับผมไม่รู้จริงๆนะครับแต่เขาชอบอ้างญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นยังใช้พรกฉุกเฉิน นะครับ ปัญหาก็คือว่าวันนี้เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ย ประกาศยกเลิกพรกฉุกเฉินไปแล้วไม่ใช้แล้ว มันทำให้มาถึงบางอ้อไงครับว่าอ๋อรัฐบาลนี้เขาเป็นแบบนี้ สบคเขาเป็นแบบนี้ หมอทวีสินเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ นั่นก็คือถ้าเขามีธงอยู่แล้วเขาอยากใช้พรกฉุกเฉินอยู่แล้วเขาก็จะอ้างประเทศนั้นประเทศนี้ไปเลยว่าเฮ้ยประเทศนี้ก็ใช้ประเทศนั้นก็ใช้ เขาจะไม่พูดเวลาประเทศไหนไม่ใช้ เกาหลีใต้โควิดหนักกว่าไทยแต่เกาหลีใต้ไม่ได้ประกาศพรกฉุกเฉินทั้งประเทศหมอทวีสินและสบคก็จะไม่พูด ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะมันคือความไม่ตรงไปตรงมากับประชาชน คุณจะอยากประกาศพรกฉุกเฉินยังไง ไม่ว่า แต่ความเป็นผู้มีอำนาจเนี่ย ตรงไปตรงมากับประชาชนเนี่ยจำเป็น ถ้าคุณต้องการประกาศพรกฉุกเฉินเพราะคุณเชื่อว่ามันต้องใช้คุณพูดออกมาเลย พูดออกมาเลยว่าผมชื่อทวีสินผมชื่อประยุทธ์ผมคิดว่ามันต้องใช้พรกฉุกเฉินสกัดโควิดพูดตรงๆออกมา แต่วิธีที่ทำอยู่ตอนนี้ไม่ยุติธรรม เวลาอยากจะใช้พรกฉุกเฉินก็ไปอ้างชื่อประเทศนั้นประเทศนี้ที่ยังมีการใช้พรกฉุกเฉิน แล้วก็ไม่พูดถึงประเทศที่ไม่มีการใช้พรกฉุกเฉิน แบบนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงไปตรงมา บิดเบือนข้อมูลด้วย แล้วก็ไม่เคารพประชาชน นะครับ ชี้นำข้อมูลบางส่วนชี้นำข้อมูลบางเรื่องเพียงเพื่อ หวัง สิ่งที่ตัวเองต้องการแบบนี้ไม่แฟร์กับประชาชน ผู้นำที่ดีต้องไม่ทำแบบนี้เจ้าหน้าที่รัฐที่ดีต้องไม่ทำแบบนี้ ทีนี้พอญี่ปุ่นที่ตอนนี้เนี่ยนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อวันที่23เนี่ยนะครับกับ24เนี่ยแปลว่าประมาณ14ประมาณไม่เกิน30นะครับตัวเลขคนตาย2วันติดกันเนี่ยก็ประมาณวันละ12คนนะครับ เขาประกาศยกเลิกการใช้พรกฉุกเฉินไปแล้วเนี่ย อะไรคือตรรกะที่ประเทศไทยยังใช้พรกฉุกเฉินอยู่ ผู้ติดเชื้อใหม่เฉลี่ยวันละ0วันละ1วันละ2วันละ3คนตายแทบไม่มีแล้วเนี่ยนานแล้วด้วยเนี่ย อะไรคือเหตุผลของการใช้พรกฉุกเฉินอยู่ มันกลับมาสู่เรื่องเดิมครับว่าการใช้กฎหมายไหนก็ตามเนี่ยมันต้องใช้เพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติประชาชน แต่พรกฉุกเฉินตอนนี้ผมตอบไม่ได้ว่าใช้เพื่ออะไร คำตอบเดียวที่ได้คือใช้เพื่อสกัดม็อบ ใช้เพื่อขัดขวางการรวมตัว แล้วประเทศเราในปี 2563เนี่ยมันควรจะเป็นประเทศที่กฎหมายทุกอย่างถูกใช้เพื่อผู้มีอำนาจคนเดียวอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องสนใจความเดือดร้อนของประชาชนเหรอ แท็กซี่หากินไม่ได้ไม่ต้องสนใจ เด็กร้านอาหารจะตกงานหรือเปล่าไม่ต้องสนใจ คนขายของตามห้างไม่มีลูกค้าหรือเปล่าไม่ต้องสนใจ คนประกันสังคมไม่ได้ 5,000 ไม่ต้องสนใจ คนทั้งประเทศเดือดร้อนเนี่ยไม่ต้องสนใจเลยเหรอ แล้วไอ้ความเป็นผู้นำประเทศเนี่ยมันจะเป็นไปเพื่ออะไรถ้าเกิดความเดือดร้อนของประเทศเนี่ยมันไม่ถูกให้ราคาเลย ผู้นำประเทศต้องเห็นใจประชาชน ไม่ต้องบอกว่ารักประชาชนก็ได้แต่อย่างน้อยต้องเห็นใจ แต่ตอนนี้เนี่ยความเห็นใจมีหรือเปล่า หน้ากากอนามัยขาดตลาดตั้งแต่กุมภาจนถึงพฤษภาตอนนี้ไม่พูดกันแล้วเรื่องหน้ากากไปซื้อหน้ากากผ้าใส่กันหมดแล้วเลิกใช้หน้ากากอนามัย เยียวยาก็ยังไม่ครบ ประกันสังคมไม่ได้สักบาท เรียนหนังสือถูกไล่ให้เรียนออนไลน์ซื้อโทรศัพท์กัน มีตรงไหนบ้างที่การบริหารประเทศยุคโควิดแสดงถึงความเห็นใจประชาชน คำตอบคือมันไม่มีร่องรอยของความเห็นอกเห็นใจประชาชนในการบริหารประเทศแล้วทุกร่องรอยไล่ไปไล่มามันคือการตัดสินใจบนผลประโยชน์ทางการเมือง ก่อนโควิดช่วงโควิดระบาดก็อ้างญี่ปุ่นตอนนี้ญี่ปุ่นเลิกใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยจะอ้างอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูศบคแถลงว่าจะอ้างประเทศไหนอีก นะครับอาจจะไปขุดประเทศอูลาอูตู้นะครับอาจจะไปขุดประเทศซูลาวาสีผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะไปอ้างประเทศไหนในการใช้พรกฉุกเฉินต่อนึกไม่ออกแล้วจริงๆแต่ประเทศเราเดินหน้าแบบนี้ไม่ได้ นะครับ ประเทศเราต้องการผู้นำที่นึกถึงประชาชนประเทศเราต้องการผู้นำประเทศที่ตรงไปตรงมากับประชาชน เพราะการไม่นึกถึงประชาชนการไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนมันคือการไม่เห็นหัวประชาชน และประเทศนี้ดีเกินกว่าจะมีผู้นำที่ไม่เห็นหัวประชาชน นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่ดูอยู่ทาง Facebook อยู่นะครับอย่าลืม เข้ามาที่ YouTube ด้วยนะครับ YouTube ช่องคุยกับSiroteTalkนะครับเข้าไป YouTube แล้วก็พิมพ์ตรงๆเลยว่าคุยกับSiroteTalkนะครับแล้วก็จะได้มีช่องทางในการสื่อสารกันมากขึ้นนะครับให้เผื่ออนาคต Facebook มีปัญหาอะไรนะครับเราก็ไม่รู้นะครับ อยากชวนกันมา YouTube ให้มากๆขึ้นด้วยนะครับ คุณธัญรัตน์บอกว่าไม่คุ้นเลยกลับมาด่วนนะครับเดี๋ยวไม่คุ้นแล้วเดี๋ยวก็คุ้นครับนะครับไม่คุ้นแล้วเดี๋ยวก็คุ้นนะครับ ตอนนี้ YouTube ก็ดูกันอยู่หลายคนมากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณทุกท่านที่ตามมาจาก Facebook ด้วยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องพรกฉุกเฉินเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราต้องย้ำกันให้เยอะๆแล้วก็ช่วยกันส่งเสียงแล้วว่าเฮ้ยคนทำมาหากินไม่ได้นะ ร้านเปิดแล้วก็จริงแต่มีพรกฉุกเฉินเนี่ยเดี๋ยวร้านก็ปิดเดี๋ยวร้านก็เจ๊ง แล้วคุณเป็นผู้นำประเทศคุณจะไม่เห็นใจประชาชนกันบ้างเลยเหรอ คุณจะปล่อยให้ประชาชนอดตาย เพื่อสนองตัณหานะครับเพื่อจะสนองความกระหายอำนาจอย่างนั้นเหรอ ไอ้ความเป็นผู้นำประเทศเนี่ย มันต้องได้มาด้วยความศรัทธาของประชาชนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ได้มาด้วยการใช้อำนาจไม่ใช่ได้มาด้วยการใช้กระบอกปืน นะครับก็นี่คือเรื่องพรกฉุกเฉินนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้เคอร์ฟิวซึ่งผมคิดว่าเราต้องช่วยกันพูดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเรื่องนี้กันอีกรอบในระยะเวลาเร็วๆนี้นะครับแล้วเราก็เห็นแล้วว่าท่าทีของทหารในสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ซึ่งก็อยู่ใต้พลเอกประยุทธ์ ก็ได้รับการขานรับโดยศบคซึ่งอยู่ใต้พลเอกประยุทธ์แล้วในครม.เนี่ยใครมันจะไปกล้าค้านพลเอกประยุทธ์มันประชาชนต้องช่วยกันค้านนะครับ รอบนี้ประชาชนต้องรบกับรัฐบาลซึ่งจะประกาศพรกฉุกเฉิน โดยที่ทุกคนในประเทศรู้ว่ามันไม่มีเหตุอันควร ในเวลานี้ไม่มีใครในประเทศเราคิดว่าการใช้พรกฉุกเฉินจำเป็นหรือการมีเคอร์ฟิวจำเป็น แล้วรัฐบาลก็ไม่เคยบอกได้ด้วยว่าตอนนี้จำเป็นตรงไหนไม่มีการชี้แจงมีแต่บอกว่าต้องใช้ต้องใช้เดี๋ยวระบาดรอบสอง ไอ้เดี๋ยวระบาดรอบสองเนี่ยทั้งโลกมันก็คิดเหมือนกันหมดว่าเดี๋ยวระบาดรอบสอง แล้วถ้ามันไม่ระบาดล่ะ แล้วทำไมประเทศอื่นที่เขากลัวระบาดรอบสองเขาไม่ใช้พรกฉุกเฉินนะ มันไม่ใช่เรื่องระบาดรอบสองหรอกครับมันเป็นเรื่องของการบ้าอำนาจ มันเป็นเรื่องของการหวงแหนอำนาจและใช้อำนาจในเพื่อรับใช้ ตัวเองใช้พวกพ้องอยากเป็นนายกต่อ อยากเป็นนายกต้องชนะใจ อยากเป็นนายกต้องชนะใจ ไม่ได้ใช้ปิดปาก แล้วก็หลอกตัวเองอยู่ในโลกที่สร้างขึ้นมาเองว่าฉันจะได้เป็นนายกตลอดกาล